มาทบทวนธรรมะตอนเช้า เพราะไม่รู้อริยสัจ จึงยังท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโกติคามในแคว้นวัชชี ณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึง ไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่ประการ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลายอริยสัจสี่ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจคือทุกข์ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะไม่รู้ถึง ไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจ คือความดับไม่เหลือของทุกข์ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะไม่รู้ถึง ไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจ คือข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เรา และพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออริยสัจคือทุกข์ เป็นความจริง ที่เราและพวกเธอทั้งหลาย รู้ถึงและแทงตลอดแล้ว เมื่ออริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นสิ่งที่เราและพวกเธอทั้งหลาย รู้ถึงและแทงตลอดแล้ว เมื่ออริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นสิ่งที่เราและพวกเธอทั้งหลาย รู้ถึงและแทงตลอดแล้ว เมื่ออริยสัจคือข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นสิ่งที่เราและพวกเธอทั้งหลาย รู้ถึงและแทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพ ก็ถูกถอนขึ้นขาด ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพก็สิ้นไป บัดนี้ ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มี ดังนี้ เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เราและเธอทั้งหลาย ได้ท่องเที่ยวไปในชาตินั้นๆตลอดกาลนาน อริยสัจสี่เหล่านี้เราและเธอทั้งหลายเห็นแล้ว ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพ ถอนขึ้นได้แล้ว มูลแห่งทุกข์ตัดขาดแล้ว บัดนี้ ภพใหม่ไม่มี เห็นบ่กะย้อนบ่ฮู้อริยสัจนี่แหละจึงยังต้องแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนาน อริยสัจสี่มีหยังทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ ก็ปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นี่แหละเห็นนะเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจสี่ประการ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ จำในบอเที่ยวกันมาโดนซำใด ติเพิ่นว่าอุปมาไง การท่องเที่ยวตลอดหนึ่งกัป ถ้าเอาโครงกระดูกที่เกิดขึ้นในแต่ละ ชาติตลอดการเกิดหนึ่งกัปเอามารวมกัน และกระดูกที่เอามารวมกันแล้วก็ไม่ผุพังไป เพิ่นว่าสูงเท่าภูเขาเวปุละ คิดเบิ่งทีละแค่ชาติเดียวนะ ไอ้มันแค่กัปเดียวนะ โครงกระดูกก็เท่าภูเขาเวปุละ คิดเบิ่ง ถ้ามันหลายกัปกว่านั้นนะ ที่เพิ่นว่าพวกเธอท่องเที่ยวไปแล้วไม่ใช่ร้อยกัปไม่ใช่พันกัปไม่ใช่แสนกัป แต่นานกว่านั้นอีกมากนัก เห็นดอกเฮ็ดจังใด สิฮู้อริยสัจบ่ซั่นก็ไปต่อเด้นั่นบ่ได้หยุดแค่ชาตินี้นะ ที่ผ่านมาเที่ยวมาแล้วนะคันบ่ฮู้อริยสัจ สัตว์ต่อไปก็สิต่อไปอีก เห็นว่าพระเจ้าเพิ่นก็ว่าตัวเพิ่นเอง ภาษาวกก็เป็น เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนาน ภาษาวกก็แม่นเพิ่นก็แม่นก่อนสิฮู้อริยสัจก็ ที่เพิ่นว่าเด้ภพที่ไม่เคยไปเกิดหาได้ยาก ยกเว้นเทวดาพวกสุทธาวาส ที่เหลือไปมาเบิดแล้ว นรกก็เคยไปนะสัตว์เดรัจฉานเปรตมนุษย์นะเทวดาบางกลุ่มก็ไปมาเบิดแล้ว หมู่เฮาก็คือสิบ่รอดดอกก็สิไปมาเบิดแล้วล่ะ สุขสุดๆก็คงสิเคยพ้อมาแล้ว ทุกข์สุดๆก็คงทุกข์มาแล้ว แต่ถ้ายังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏแล้วก็ต้องพ้อกันอีก ก็ต้องทุกข์อีก พระเจ้าถึงว่าความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาตินั่นล่ะ ถ้ารู้อริยสัจเพิ่นว่าตัณหาในภพถอนขึ้นได้ตัณหานำไปสู่ภพก็สิ้นไป ความเกิดขึ้นอีกไม่ได้มีเห็นนะ สุดท้ายก็สิบ่ต้องเกิดอีกต่อไป จะจังไหนชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายภพนี้จะเป็นภพสุดท้าย เอาถ้าอยากจะรู้อริยสัจสี่ต้องทำอย่างไร คิดออกว่า <laughs> คิดออกว่าผมฟังเทศน์เมื่อเช้า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอะไรก็ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ เจ้ามาเจริญสมาธิและเจ้าจะรู้อริยสัจสี่ นั่นละ สุดท้ายก็กลับมาเนี่ยหลักประพฤติปฏิบัติเฮา เราจำพระสูตรเมื่อวานในบ่กับเมื่อก่อนผู้อยู่ไม่เหินห่างจากฌาน แค่ชั่วการลัดนิ้วมือคือชั่วระยะเวลาดีดนิ้ว นี่ ไม่ว่าจะเจริญอานาปานสติกายคตาสติก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน เจริญ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด อันใดอันหนึ่ง แค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้ว ก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน จากสติปัฏฐานสี่ก็ไม่ต้องทำทั้งสี่ข้อเลย เหตุข้อเดียวของสติปัฏฐานสี่คือการสมปัฏฐานสี่กับเหตุข้อเดียว คืออย่างการละอกุศล เราละอกุศลได้แค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้วก็ชื่อว่าอยู่ไม่ห่างจากฌาน เราเจริญเมตตาจิตแค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้วก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน เหตุให้มันได้ อยากรู้อริยสัจสี่ก็ต้องมาทำสมาธิ แล้วก็จะรู้อริยสัจสี่เหตุให้มันได้ ทำจิตให้ตั้งมั่น อันนี้ถือเป็นการทบทวนพระสูตรเก่าได้นี่ เพราะว่าเมื่อนั้นมีคนถามถึงสุขาปฏิปทาทุกขาปฏิปทา แต่ก็มีคนอยากรู้นะอยากทบทวนสุขาปฏิปทาทุกขาปฏิปทา อ้าวหมู่เจ้าจำได้บ่สุขาปฏิปทาทุกขาปฏิปทาคือหยัง เอาปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็วกับปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้า ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็วกับปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้า อ่ะคันจำบ่ได้ก็สิอ่านให้ฟัง บ่คุ้นเลยติ ปฏิปทาสี่ประการนะพระสูตรแรก ภิกษุทั้งหลายปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติสี่ประการเหล่านี้มีอยู่ สี่ประการอะไรบ้างคือ 1. ปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้า 2. ปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็ว 3. ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้า 4. ปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายก็การปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้าเป็นอย่างไร คือภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติเห็นความไม่งามในกาย เป็นผู้มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร เป็นผู้มีความสำคัญว่าโลกทั้งปวงไม่มีอะไรเป็นที่น่ายินดี เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง มรณสัญญาก็เป็นสิ่งที่เธอตั้งไว้ดีแล้วในภายใน เธอนั้นเข้าไปอาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะ5ประการ คือ ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ ปัญญา แต่อินทรีย์5ประการเหล่านี้ของเธอนั้นคือ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ปรากฏว่าอ่อน เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ยังอ่อน ภิกษุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจ เพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้า เห็นบอกมีหลายประเด็นนะ ประเด็นแรก เป็นทุกข์รู้ได้ช้า เพิ่นก็อธิบายว่ามีอีหยังแน่นะตั้งแต่เห็นความไม่งามในกายคือการพิจารณาอสุภะ สำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร โลกทั้งปวงไม่มีอะไรเป็นที่น่ายินดี สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง แล้วก็เจริญมรณะสัญญา นี่หาวิธีนี้ และการให้หาวิธีนี้นะ แค่เจริญชั่วระยะเวลาดีดนิ้ว ก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน เราเจริญอสุภะแค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้ว ก็ไม่ห่างจากฌาน เห็นอาหารเป็นปฏิกูลแค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้วก็ไม่ห่างจากฌาน เห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงแค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้วก็ไม่ห่างจากฌาน หรือมรณะสัญญาความหมายรู้ในความตายแค่ชั่วระยะเวลาดีดนิ้ว หรือชั่วการลัดนิ้วมือก็ชื่อว่าไม่ห่างจากฌาน ลักษณะแบบนี้คือปฏิบัติเป็นทุกข์ ก็คือไม่ได้ความสุขจากการปฏิบัติ ก็คือแค่นั้น เพิ่นก็เรียกว่าเป็นทุกข์ซื่อๆบ่แม่นว่าปฏิบัติเป็นทุกข์คือไปทรมานตัวเอง แม่นว่าเอ้าเจ้าเห็นบ่เที่ยงจะต้องไปยืนตากแดดอ่ะ เอ้า แม่นว่า เห็นบ่เที่ยงจะต้องไปอดข้าวอดน้ำบ่ล่ะบ่เกี่ยว แต่แค่วิธีนี้คือไม่เป็นเหตุให้ได้เกิดสุขนะจากการประพฤติปฏิบัติ ต่อมากำลังของพระเสขะ5ประการ แล้วก็อินทรีย์5อินทรีย์5ถ้าผู้ใดอ่อน ในพระสูตรนี้บอกอ่อน ก็เลยบรรลุได้ช้า จึงเป็นที่มาว่าปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้ช้า ถ้าอินทรีย์5คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ของใครอ่อนคนนั้นบรรลุช้า ต่อมา ภิกษุทั้งหลายก็การปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็วเป็นอย่างไรคือ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติเห็นความไม่งามในกาย มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร มีความสำคัญว่าในโลกทั้งปวงไม่มีอะไรเป็นที่น่ายินดี เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง มรณะสัญญาก็เป็นสิ่งที่เธอตั้งไว้ดีแล้วในภายใน ภิกษุนั้น เข้าไปอาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการเหล่านี้คือ ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นคือศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา ปรากฏว่ามีประมาณยิ่ง เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้มีประมาณยิ่ง ภิกษุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นทุกข์รู้ได้เร็ว เห็นไหม วิธีการปฏิบัติคือกัน แต่บรรลุเร็วบรรลุช้าขึ้นอยู่กับอินทรีย์ห้า เอาอินทรีย์ห้ามีอย่างนะศรัทธาจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นผู้มีศรัทธาเอา ศรัทธาในพระพุทธเจ้า ความเพียรจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นผู้มีความเพียร ความเพียรคือ ความเพียรในการละอกุศลแล้วก็ทำกุศลให้เกิดขึ้น แล้วก็รักษากุศลเอาไว้นี่คือความเพียร ละไหมอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว กุศลที่ยังไม่เกิดเพียรระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นไหม กุศลใดที่ยังไม่เกิดเพียรสร้างมันให้เกิดไหม กุศลใดที่มีอยู่แล้วเพียรรักษาและทำให้มันเจริญงอกงามขึ้นไปไหม นี่แหละคือความเพียร สติเอาจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นผู้มีสติ กับสติปัฏฐานสี่นั่นแหละกายเวทนาจิตธรรม อยู่กับกายอยู่กับเวทนาอยู่กับจิตเห็นธรรมในธรรม ได้เบิด สมาธิ ฮะ
ประทับศักดิ์อยู่ตรงนี้
ปัญญา เห็นยัง
ตามความจริง
เห็นตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงเห็นจากไหนตามความเป็นจริง
เกิดทั้งหลาย
เห็นเกิดเห็นดับโอ้ข้อนี้ได้อยู่ตอนนี้ นี่ละ เครื่องวัดศรัทธาก็คือศรัทธาในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ศรัทธาในพระพุทธเอาง่ายๆวิริยะคือความเพียรละอกุศลเจริญกุศล สติก็สติปัฏฐานสี่สมาธิ กับชาติ 1 2 3 4ตรงๆอันนี้บ่มีปัญหา ปัญญา เห็นเกิดดับ เห็นนะ ต่างกันแค่นี้เอง ถ้าสิ่งเหล่านี้เรามีน้อยเราก็บรรลุช้า ถ้ามีประมาณยิ่งก็บรรลุเร็ว ต่อมาภิกษุทั้งหลายก็การปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้าเป็นอย่างไรคือ ภิกษุในกรณีนี้พระสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจาก วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารระงับไปจึงบรรลุฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกวิจาร ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางคลายไปแห่งปิติจึงอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ และเสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุฌานที่สาม อันพระอริยะกล่าวว่าผู้นั้นเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติ อยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความบริสุทธิ์แห่งสติเพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุนั้นเข้าไปอาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะ ห้าประการเหล่านี้คือ ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นคือศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญา ปรากฏว่าอ่อน เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้ยังอ่อน ภิกษุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้ช้า ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้ช้า เห็นนะ ขันจับใจความได้บ่ต้องเอารายละเอียดของสมาธิจำแค่ว่าฌาน 1 2 3 4ถ้าทำฌาน 1 2 3 4ได้ ทำแบบนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นสุขเพราะอย่างที่ว่าปฏิบัติเป็นสุข เพราะฌาน 1 2 3 4 พระเจ้าบอกว่าเป็นสมาธิภาวนาที่เป็นไป เพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ขันเอาเฮ็ดได้เฮาก็สิได้ความอยู่เป็นสุขในปัจจุบันเพิ่นก็เรียกว่าปฏิบัติเป็นสุข ส่วน ก่อนหน้านี้การพิจารณาอสุภะอาหารเป็นปฏิกูลเห็นความไม่เที่ยงมรณะสัญญา จังซี่ คือแค่ไม่ได้รับสุขจากการปฏิบัติเพิ่นก็เลยว่าเป็นทุกข์ จังที่บอกเอ้าเจ้าพิจารณาอสุภะเจ้าก็บ่ต้องไปยืนตากแดดนะ เจ้าพิจารณาอสุภะเจ้าก็บ่ต้องมาอดข้าวอดน้ำ นั่นล่ะ บ่แม่นไปทรมานตัวเองให้ลำบากในการพิจารณาอสุภะ แค่ไม่ได้รับสุขจากการปฏิบัติ ถึงเจ้าเจริญฌาน 1 2 3 4ได้ แต่อินทรีย์ 5เจ้าอ่อนเจ้าก็บรรลุช้า ถึงเจ้าเห็นความไม่เที่ยงแต่อินทรีย์ห้าเจ้าแก่กล้าเจ้าก็บรรลุเร็ว จะบรรลุก่อนคนเจริญฌานอีกเลยคนในชาติ1 2 3 4ก็อย่าชะล่าใจว่าเอ้ยข่อยได้ฌานแล้ว ข่อยสิบรรลุธรรมเร็ว บ่แน่ นะ ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ทั้งห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาในพระพุทธเจ้า ความเพียรในการละอกุศลในการสร้างกุศล สติปัฏฐานสี่นะสมาธิแล้วก็ปัญญาเห็นเกิดดับ เฮ็ดให้มันได้ อันสุดท้ายนะก็การปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็วเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้บรรลุฌานที่หนึ่ง หรือบรรลุฌานที่สองหรือบรรลุฌานที่สามหรือบรรลุฌานที่สี่ รวบให้ยังเสียได้เมื่อเสียเวลา ภิกษุนั้นเข้าไปอาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการเหล่านี้คือ ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา แต่อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ของเธอนั้นคือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาปรากฏว่ามีประมาณยิ่ง เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้มีประมาณยิ่ง ภิกษุนั้นจึงบรรลุอนันตริยกิจเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิบัติเป็นสุขรู้ได้เร็ว สุดท้ายนะจะสุข จะทุกข์จะปฏิบัติเป็นสุขหรือปฏิบัติเป็นทุกข์ก็ตาม สามารถบรรลุเร็วบรรลุช้าได้คือกัน ถ้าอยากที่จะไม่ต้องท่องเที่ยวในสังสารวัฏปรารถนา ไม่เกิดอีกต่อไป นี่ละเจ้าก็ต้องมาเลือกเนี่ยปฏิปทาสี่แบบ จะบรรลุเร็วบรรลุช้าเจ้าก็ต้องสร้างเหตุ ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราเต็มที่หรือยัง ความเพียรในการละอกุศลสร้างกุศลเราเต็มที่หรือยัง สติ ปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอันใดอันหนึ่งเราทำเต็มที่หรือยัง สมาธิเราพอประคองตัวเองได้ไหมประคองทำจิตให้ตั้งมั่นได้ไหม ปัญญาเห็นเกิดดับเห็นลายทำใด นี่ ขันมีพวกนี้เต็มที่นะบรรลุได้เร็ว ถ้ามีน้อยเจ้ากะลดลงไปตามส่วน ใหญ่มันเนิ่นช้าเด้อ เพราะพุทธเจ้าไม่ให้เป็นผู้ยินดีในความเนิ่นช้าไม่ให้เป็นผู้พอใจในความเนิ่นช้า ตอนแรกก็จะอ่านพระสูตรนี้อีกแต่ในมัสยิดเด็ก เป็นปฏิปทาสี่ประการพระสูตรที่สองเป็นอีกแบบหนึ่ง ปฏิบัติเป็นทุกข์กับปฏิบัติเป็นสุข พระเจ้าตรัสอีกแบบ สิบ่คือแบบนี้เอาไว้มื้ออื่นละกันเนาะในมื้อเจ้าสิลืมบ่เท่าใดนะ มื้อเจ้าสิสับสน มื้อนี้เอาแค่ รู้อริยสัจสี่ก็เป็นเหตุให้ไม่ต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เพราะไม่รู้อริยสัจสี่จึงต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนาน แล้วก็การทำสมาธิเป็นเหตุให้การทำจิตตั้งมั่นหรือทำสมาธิ เป็นเหตุให้ได้เห็นอริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริง นะก็ข้อปฏิบัติ4แบบจริงๆก็คือ2แบบอันละปฏิบัติเป็นสุขกับเป็นทุกข์ แล้วก็บรรลุช้ากับบรรลุเร็วก็เลยกลายเป็น4จริงๆจำแค่ปฏิบัติเป็นสุขกับเป็นทุกข์ อยากบรรลุเร็วก็ทำอินทรีย์5ให้มีประมาณยิ่ง แต่ถ้าไม่ทำอินทรีย์5ให้มีประมาณยิ่งก็บรรลุช้า แต่ก็มาล่ำมาลอยไปทีละ เห็นนะ มาได้ดอก
หมายถึงยังไง
อีหยัง
อินทรีย์ห้ามีประมาณนี้
มีประมาณยิ่งแก่กล้าเด้ มันเต็มที่ไง ศรัทธาในพระเจ้าจะศรัทธาเต็มที่บ่ศรัทธาแบบว่า อย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวบ่ ความเพียรในการละอกุศลกับเจริญกุศลเนี่ยจะเป็นอะไรอกุศลเกิดขึ้นจะถิ่มได้เร็วบ่ จะถิ่มในทุกอันบ่จังสิ หรือบางอันเจ้าก็เลี้ยงไว้สักน้อยก่อน
แต่วันไหวก็ไปเบิ่งหม้อเบิ่งหยัง
นั่นแล้ว วันไหวก็กลับไปเฮ็ดห้อยเก่าเฮาหั่นแล้ว ไปที่ล่ะอาบน้ำมนต์มารอด ไปเบิ่งหมอหม้อเนี่ย ไปเฮ็ดพิธีนั่นพิธีนี่เห็นบ่
เดินวันไหว
นั่นล่ะเพิ่นนั่นล่ะถูกต้อง ความบ่มั่นคงในพระพุทธเจ้า ศรัทธายังค่อนแค้นยังไปเสือทั้งอื่น เสือผีสางนางใหม่อยู่ เสือต้นตะเคียนอยู่ ตะเคียนนี่6 ปีอะไรไปสิไปขอเลขอ่ะนี่กันผู้ใดไปขอนี่คือนี่หวั่นไหวได้
ผมนี่เป๊ะเลยล่ะบ่หวั่นไหวเลย สุดพระพุทธเจ้าสุดยอดเลย เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม
นั่นล่ะ
เป็นผู้มีความเป็นบุญจะไม่คำสั่งสอนตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกมีพระเเทวดามารพรหมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ด้วยปัญญานี้เองและสมบูรณ์รู้แจ้งตามหลังสุดยอดเลยพระพุทธเจ้าโอ้ยสุดยอด
เฮ็ดให้มันได้นะ
เสียหลวเสียพระพุทธเจ้าอย่าไปหวั่นไหว สุดยอด
และการคันผู้ใดเฮ็ดบ่ทันได้มีเพียงเห็นความบ่เที่ยงไปเรื่อยๆ พอเฮาเห็นความบ่เที่ยงไปเรื่อยๆเพิ่นว่านั่นคือความเห็นถูกต้อง และสุดท้ายความบ่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันสิเกิดขึ้นมาเอง พอเฮาเห็นความบ่เที่ยงไปเรื่อยเฮาสิเข้าใจไงว่าสุดท้าย มันก็เป็นจังซี่ของมันมันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีใครมาบันดาลไม่มีใครมา เฮ็ดให้เป็นจังซั่นจังซี่ได้มันก็เป็นไปตามธรรมดาเป็นไปตามธรรมชาติพอเฮาฮู้ว่าเป็นจังซี่แล้วเฮาก็บ่หวั่นไหว สุดท้ายสิเป็นไปอย่างก็เป็นไปตามกรรม อีหยังก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยว่าแม่นเป็นไปตามผีสางนางไม้จังซี่นะ
ผมเนี่ย
วิธีแก้จังซั่นก็ได้
บ่หวั่นไหวเลยเสียพระพุทธเจ้าสุดยอด
เพราะว่าสิสร้างความ บ่หวั่นไหวให้เกิดขึ้นมันก็ต้องเอาธรรมะไปปฏิบัติก่อนพระเจ้าบอกเลย เมื่อเอาธรรมะไปปฏิบัติแล้วนะได้ผลของการปฏิบัติ นะศรัทธาอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวถึงจะเกิดขึ้น แต่ของเฮามันเห็นเปรียบเทียบไง ไปมาเบิดแล้วมันบ่ได้หยังกลับมานะปัญญาเลยเกิดแต่พอเฮามาปฏิบัติภาวนาเฮาก็เริ่มเห็นไงมาฟังธรรมปฏิบัติธรรมเฮาก็เริ่มเห็น นี่ไง ศรัทธามันก็เลยค่อยๆมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้น พระเจ้าถึงบอกว่าการฟังธรรม เป็นเหตุให้ศรัทธาเกิด นั่นแหละ อยากบ่หวั่นไหวแต่ก็ต้องปฏิบัติให้มันได้ผลจังซั่นอีหลี ถึงบอกว่าอ๋ออยากเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวอ๋อ มา เห็นไม่เที่ยง เห็นเกิดเห็นดับเรื่อยๆ เดี๋ยวเจ้าได้เองความศรัทธาอันไม่หวั่นไหว วิธีจัดการให้คือจังซั่น บ่แม่นว่าศรัทธาอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวเฮาต้องท่องตัวหนังสือก็บ่ได้ พอผู้ลางคนเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วนะเพิ่นก็ว่านี่เพิ่นได้แบบนี้แล้วเพิ่นว่าท่องให้ฟัง มันบ่จังซั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกกับพระสารีบุตรไง ศรัทธา ที่มันสิเกิดขึ้นอีหลีก็คือปฏิบัติแล้วได้ผล ได้ผล ตาม ตัวหนังสือที่ได้ยินได้ฟังมา ได้ผลตามที่ได้ฟังได้เรียนมา ศรัทธาก็ เลยเกิดขึ้นแบบไม่หวั่นไหว สองทุ่ม 37โดยประมาณ อ๋อ36โดยประมาณ แป๊บเดียววันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์ เอาละ พอสมควรแก่เวลามื้อนี้เอา จำให้มันได้เด้อนะ ไปเฮ็ดให้มันได้ อยากบรรลุเร็วก็ต้องทำอินทรีย์ห้าให้แก่กล้าเข้าใจแล้วแม่นว่าอินทรีย์ห้า แก่กล้าก็อ่อน นั่นแหละ ต้องเฮ็ดทั้งห้าข้อให้มันสมบูรณ์มันถึงสิไอ้นี่ มันถึงสิบรรลุได้เร็ว ผู้ลางคนเพิ่นไปเอาแต่สมาธิอย่างเดียวก็บ่ได้ ไอ้สมณพราหมณ์สมัยก่อนเพิ่นกะ ลังซุ่มกับสมาธิดีแต่ว่าก็บ่ได้บรรลุเพราะว่าเพิ่นขาดอีก4อัน ก็ต้องเฮ็ดให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นมา หรือเพิ่นเฮ็ดได้เกือบครบแต่มันบ่ครบไง มันขาด เพราะว่าสมัยก่อนก่อนพระเจ้าสิมาตรัสรู้ เขาบ่ได้สอนเรื่องเกิดดับไง มันก็เลยบ่ได้ ก็เลยหาคนบรรลุมรรคผลได้ยาก เอาละวันนี้พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูต ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะ ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด